มอ มอทำอะไร ตัดหญ้าให้งัวเหรอลูก เฮ้ย ขยันตังเลยฮามอ นั่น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 แสดงแสดงเขาอยากแสดงนู่นมาอีกแล้วหนึ่งตัว นู่น อันนี้คือยามเย็นจ้ะ นี่ อย่าทำน้องนะลูก นี่พี่น้อง หญ้าแพงกุหลาบ หญ้าแพงกุหลาบ ปลูกได้โดนอะไรปลูกหลายปีแล้ว แต่ยามน้ำเพิ่นก็อยู่ของเพิ่น หน้าแล้งก็คือทรงสิแบบว่าบ่มีหญ้านะ แต่พอมีฝนแล้ว พอมีฝนก็ดูงามนะ สวย เขียวสวยเลยจ้ะพี่น้อง หน้าไฮ่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดนาดอก เอาเฮ็ดหญ้าไว้ให้งัวกิน เขียวชอุ่มเลย ปลูกครั้งเดียวนะจ๊ะ ปลูกครั้งเดียว เนี่ย พนักงานไถหญ้า <laughs> ธรรมชาติอากาศดีดี อากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง นี่ดูลูกสาวที่น่ะจียอนอารมณ์ดี พุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวชวนอายไปเล่นเลยนี่ เดี๋ยวจะชวนไอพี่มอไปเล่นด้วย เอามอไม่ไปกับน้องอ่ะ เล่นกับน้องไป ไป วิ่งตามจียอนไปเลย ก็ครึมครึมแต่ก็บ่ตกพี่น้อง เมฆก้อนนี่จักสิตกบ่ตก ลุ้นกันอยู่จ้าลุ้นกันอยู่ นี่จียอนเรียกแล้วไปเร็ว จียอนส่งสัญญาณแล้วบอกว่าไปไปไปหาหนูกัน ไปดูขุดรูขุดหนูกัน ยอนชวน เนี่ยคอกงัวกับโยหัน เอ้านี่มีเฉาก๊วยมาด้วย เฉาก๊วย ธรรมชาติบ้านๆพี่น้องเอ้ย อยู่จั่งซี้ละ นี่ละความสุขของคนบ้านนอกคนอีสาน ค่ำมาแลงมาก็ได้สูดดมอากาศที่บริสุทธิ์ ผุดพอง บ่ต้องไปอยู่นำถนนหนทางมีรถติดรถหยัง มองไปหม้องใดก็โล่งหมดบ่ต้องมีหม้องที่แบบว่า มลพิษอิหยังซี้เนาะ สบายหูสบายตาโล่งอกโล่งใจเข้ามาเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็ สัพเพเหระคือกันล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า